บักขี้ดื้อ ขึ้นโต๊ะ ขึ้นโต๊ะมานอนทับขาเฉยเลยนะ บักขี้ดื้อใหญ่นะ มาแหนขากู <laughs> คันได้มาอยู่ใกล้เฮือนนี่คักแท้เด้นี่ปีนโต๊ะปีนตาราง มันจะซูมเข้ามาทำไมวะ อ่า หืมหืม ขี้ดื้อ ขี้ดื้อขี้ดื้อ แหนตีนกูแซ่บหลายวะ ขี้ดื้อ ขี้ดื้อไง หืม นอนดีปีนขึ้นมานอนเทิง ได้บ่ อย่าแหนตีนกู บักกันนี่ บักขี้ดื้อไง ขี้ดื้อไง ขี้ดื้อไงหันหน้ามาดิ หันหน้ามาดิ หืมหืมหืม เบิ่งแม่มัน มันก็อยู่ใกล้แม่มันแม่มัน เอามากินหญ้าเลาะข้างเฮือนนี่ฝนตก ฝนตกนำนี่ หญ้าขึ้นดีขนาด อืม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  อย่าเหลี่ยมจักจี้ อืมอืม นอนอยู่เทิงโต๊ะ มานอนทับขากูเขาเรียกขากูเอาเอาเอา เบิ่ง มันสิมาแหนขากูจั่งใด มาแหนหญ้า หืม หืมหืม หูยาวหูยาว หูยาว มันได้บ่องนอนคักก็ได้ เหยียดแข้งเหยียดขาเว้ย สบายใจ สบายใจเลยอ๋อฮะ เบิ่งนะ อืม ขี้ดื้อ ดื้อหันหน้ามาดิ หน้ามาดิ เอ้ ยโอ้ยโอ้ย หันหน้ามาสิ กิดื้อ ตาน้อย หนีบหูยาวกันนะ หนีบหูยาวนะ หนีบหูยาวกันนะ หนีบหูยาวนี่นะ อือฮึ ไปนอนสบายจ้ะวะ เบิ่งแม่มึงอยู่ ไปหาแม่มึงอยู่บ่ ได้บ่งนอนดีเลย นอนบ่ลงเลยวัน โอ้ยแม่มึงตีลังกาแล้ววัน แม่มึงซักตายแล้ว ไปเบิ่งไหม ไปไหม อ๋อ บ่ไปเบิ่งแม่มึงตินะแม่มึงเป็นหยังน่ะ ไป ลงไปเบิ่งไหม ลงไปกินนมไหม บ่ทันถึงเวลากินนมมึงบ่ อืม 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 ลุกไปบัดไป ลุกบ่ไปบ่ไปซ้ำบ่ ไปแม่ ลุกไปอยู่บัด มานอนทับขาคนอยู่นี่นะ ฮะ มานอนทับขาคนสบายใช่ไหม สบายพันแกะตัวนี้ สบายพันแพะตัวนี้ ไอ้ลุกไป ไปไม่ไปหากินยาไปไหม ลุกไหม มานอนทับขาคน ได้มองคักแท้ ลุกดูบ่ ว่า ได้บองนอนเล่นดีแล้ว บ่อยากลุกแล้ว เบิ่งหน้ามันด้วย เบิ่งหน้าเจือนๆด้วย เซ้ย สบายเห็นบ่ สบายบ่ สบายปานแพะบ่ เนี่ย สบายปานแพะ เอาลุกไป ลุกไปหาแม่มึงเลยนี่ อ้ายมึงก็อยู่พุ่น บ่ไปเล่นนำอ้ายตาลบ่ หือ มานอนทับขาคนอยู่นี่ติ คือโพดแท้ หือ ลุกเถอะแม่ ลุกไหม อืม สบายโพดเด้นี่ มานอนทับขาคนนี่ ไป ห่วย มันบ่ลุกอีหลีเด้ เอาเอาจบคลิปส่ำนี้ล่ะ มันนอนทับขาอยู่นี่บ่ได้ไปไสดอก มันสิโดนโพด